วันนี้ก็ขอ แบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า เพื่อนเก่า เดี๋ยวนะช็อตไปนิดนึงจริงๆเมื่อกี้ก็นึกมาได้แล้วนะ เพื่อนเก่า ให้เล่าใหม่ ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นเพื่อนเก่าเล่าเรื่องใหม่ดีกว่า โอเคประมาณนี้นะครับก็ประมาณเร็วๆนิดนึงเนาะคิดปุ๊บเขาเรียก improvise ไปเลยก็คือส่วนมากเวลาพูดหรือเวลาคุยหรือเล่าหรือแบ่งปันแชร์อะไรพวกนี้ฮะก็จะเป็นลักษณะพูดสดคือคิด ตามภูมิปัญญาหรือว่าตามประสบการณ์แล้วก็มาแชร์กันมาเล่ากันนะครับเจออะไรมาเราก็ถ่ายทอดกันผิดถูกบ้างก็ขออภัยแล้วกันนะครับ ก็สรุปว่าเป็นเพื่อนเก่า เล่าเรื่องใหม่นะครับประมาณนี้เล่าเรื่องเนาะไม่ใช่เล่าอะไรประมาณนั้นโอเคครับที่มาของอยากจะมาแชร์เรื่องนี้ก็เนื่องจากเมื่อวานครับได้มีโอกาสเจอเพื่อนเก่าจริงๆในกลุ่มเพื่อนเก่ากลุ่มนี้เพิ่งตั้งขึ้นมาไม่นานนี้ตั้งชื่อว่า เพื่อนเก่า50บวกบวกประมาณอย่างนั้นเพราะว่าในเนี้ยตอนนี้ในกลุ่มนี้มีแค่3คนซึ่งเป็นเพื่อนเก่าจริงๆก็คือ50อัพกันหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัย อาชีวะก็คือ อายุ16วันนั้น16วันนี้50กว่ากันนะฮะ ก็คิดดูแล้วกันก็คบกันมา30กว่าปีแล้วเนาะก็นานพอควร แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันแต่คนที่ไปเจอเมื่อวานเนี่ยก็เป็นหนึ่ง ในเรามี3คน1ใน2นะครับอีกคนหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดซึ่งก็เซฮัลโหลกันเหมือนกันว่ามีโอกาสก็จะไปพบแต่เมื่อวานได้ไปพบเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าคนเนี้ย เราเจอกันครั้งสุดท้ายเราย้อนความกันเนาะก็สรุปว่าประมาณ10ปี นะครับใน10ปีนี้แน่นอนว่าทำไมเราไม่เจอกันเพราะว่ามันมีเรื่องราวมากมายเรื่องราวทั้งเราเรื่องราวทั้งเขาบวกกับเฉพาะโควิดอย่างเดียวก็3ปีแล้วและก่อนหน้านั้นก็มีวิกฤตนู่นนี่นั่นทุกคนต่าง มีปัญหาทุกคนต่างมีขึ้นมีลงมีประสบการณ์นะฮะแล้วก็เอามาแชร์กันแต่เดี๋ยวย้อนความนิดนึงนะกันในความสนิทสนมตั้งแต่16ปวชปี1เราคบกันมานะครับเราก็คบกันตั้งแต่ไม่มีแฟนไม่มีครอบครัวนะฮะ เรียนจนจบบ้างไม่จบบ้างบางคนก็เรียนต่อบางคนก็ไม่เรียนต่อใช้ชีวิตใช้ปริญญาชีวิตนะครับแล้วก็จนมามีครอบครัวจนมามีลูกจนวันนี้เราลูกโตกันและระหว่างทางนั้นเองเนี่ยในพวกนี้ก็เคยเป็นหุ้นส่วนเปิดบริษัทของผมกันก็มีคนหนึ่งออกไปก่อนกับอีกคนหนึ่งก็อย่างคนเมื่อวานเนี่ยก็อยู่กันมายาวกว่าจะแยกบริษัทกันไปทำตามเขาเรียกว่า passion ของตัวเองนะครับแต่ก็พูดง่ายๆว่าตั้งแต่คบกันยันทำงานมีครอบครัวแล้วก็ทำบริษัทร่วมกันก็เป็น พูดง่ายๆว่าเป็น 20 ปี 10 กว่าปี 20 ปีเลยทีเดียว แล้วก็มีช่วงที่ห่างกันไป เพราะด้วยภารกิจด้วยอะไรก็แล้วแต่ มีครอบครัวแต่เราก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะเจอกันปีละครั้ง 2 ครั้ง หรือ 3 ปีเจอที แต่ล่าสุดเนี่ย 10 ปีไม่ได้เจอ นะฮะทำให้อยากจะมาแชร์ก็เพราะว่าไอ้สิ่งที่เวลาเราไม่ได้เจอกันนานๆเนี่ยเราเอาประสบการณ์อะไรมาแชร์กันเนี่ยมันจะนึกถึงความหลัง อย่างที่เขาบอกคนแก่ชอบพูดอดีตมันก็จริง แต่คราวนี้ไอ้การที่เราพูดอดีต ระลึกถึงนะฮะแล้วเก็บมันมาคิดตรึกตรอง มันก็จะดีกับปัจจุบันแล้วก็มันก็ใช้ไปในอนาคตได้ดี อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกเรามาพูดถึงอดีตกันแล้วเราก็ให้อภัยในบางส่วนซึ่งกันและกัน แล้วก็พยายามจะให้อภัยกับเพื่อนบางคนที่เรารู้จักที่ผ่านมา ที่มันจะมีความเข้าใจผิดเราโกรธเขาเขาโกรธเรา เราก็อยากจะให้อภัยเขาไม่ว่าวันนี้บางทีบางคนเราไม่ได้ติดต่อกันเลยว่า คนคนนั้นจะให้อภัยเราหรือเปล่า แต่วันนี้เราให้อภัยเขาทั้งหมดแล้ว แล้วเราก็ยัง มี ความห่วงใยซึ่งกันและกันในตอนที่แชร์ความลำบาก และเราก็ยังมียินดีซึ่งกันและกันในตอนที่เราเห็นว่าทุกคนยังพอมีพอกินนะฮะ แล้วก็สุขภาพยังดีอยู่ได้ ไม่ต้องไปนอนป่วยในโรงพยาบาล แล้วเราก็ยังมีความชื่นใจกับบุตรหลานลูกหลานของเพื่อนเราหรือ ตัวเองที่เราภูมิใจในลูกเอง เมื่อเพื่อนชมลูกเรา เราชมผู้ลูกเพื่อน หรือเราแสดงความห่วงใยของลูกเพื่อน มันเป็นความ เขาเรียกว่า ห่วงหาอาทรเยื่อใยไมตรีอะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะเป็นฟีลลิ่งที่ดีมากๆ ผมก็เลยอยากให้ถ้าเกิดว่ามีใครที่กำลังโกรธเคืองหรือไม่ได้เจอกันนานๆ แต่ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆกัน ถ้ามีโอกาสได้พูดได้คุยและก็ได้เจอ มันจะเป็นฟีลลิ่งที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชีวิตเรามันก็มีเท่านี้นะครับ อะไรอภัยได้อภัย อะไร มีความหวังดีให้กันได้มี ผมเชื่อว่าไอ้สิ่งแบบนี้จริงๆมันไม่ได้กับใคร มันได้กับตัวเราเองก่อนเลย เราจะรู้สึก โล่งโปร่งเบาสบายนะครับ แล้วเราก็จะ เอาความสบายเนี่ยแผ่ไปสู่คนใกล้ชิด ครอบครัวเราก่อน แล้วก็แผ่ไปสู่สังคมในโลกด้วย ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ หวังว่าจะเจอเพื่อนเก่าและเล่าเรื่องใหม่ๆกันเหมือนผมนะครับ